Realme GT Neo สาม เปิดราคาในประเทศไทย หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ด้วย realme GT Neo สาม ที ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จัดเต็มแรงทุกรอบด้านด้วย refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พลังการชาร์จที่เร็ว แปดสิบ วัตต์ และกล้องหลังระดับเรือธงเลยทีเดียวครับ เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Huawei Enjoy ห้าสิบ จอใหญ่ หกจุดเจ็ดห้า นิ้ว พร้อมกับแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับการชาร์จที่เร็ว ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ ในราคาเริ่มต้น หกพันหกร้อย บาทครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที
The clock is ticking.
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ล่าสุด Realme ได้ทำการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในชื่อว่า realme GT Neo สาม ในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยทาง realme GT Neo สาม และ realme GT Neo สาม ที เนี่ยจะมาพร้อมกับราคาวางจำหน่ายและโปรโมชั่นด้วย realme GT Neo สาม กันก่อนนะครับ เป็นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนตัวท็อปในการเปิดตัวในครั้งนี้ ซึ่งจะมีดีไซน์ที่เรียกว่า Racing Spirit นะครับ ดีไซน์ที่จะมีในเรื่องของเส้นสายที่เกี่ยวกับรถแข่งนะครับ ประทับอยู่บริเวณด้านหลังของตัวเครื่อง จอแสดงผลเป็น Reality นะครับ Display หกจุดเจ็ด นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ห้า จี ที่ผลิตบนเทคโนโลยี ห้า นาโนเมตร ทำงานควบคู่กับ RAM แอล พี ดี อาร์ ห้า แปด กิก แล้วก็ ROM ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง สองร้อยห้าสิบหก กิกครับ มีแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และรองรับการชาร์จที่เร็ว Super Dip Charge แปดสิบ วัตต์ด้วย สามารถชาร์จแบตเตอรี่ ศูนย์ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียงแค่ สิบสอง นาทีเท่านั้น แถมยังได้รองรับความปลอดภัยนะครับด้านการชาร์จ โดยสถาบันชั้นนำระดับโลกอย่าง ที ยู วี นะครับด้วย นอกจาก realme GT Neo สาม แล้วนะครับ ยังมีการอัปเกรดอีกขั้นหนึ่งเพิ่มเติมในเรื่องของ ดี ดี เจ็ด นะครับ Display Processor นะครับ ซึ่งเป็นชิปเซตการประมวลผลออกแบบมาโดยเฉพาะ ซึ่งจะช่วยให้ frame rate ขนาดเล่นเกมเนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate นะครับ เอฟ พี เอส แล้วก็ช่วยควบคุมการประมวลภาพด้วย แล้วก็แทรกภาพแบบ จี พี ยู นะครับทำงานประหยัดใช้งาน ให้ใช้งานพลังงานที่ไม่มากนะครับ ในเรื่องของความร้อนก็จะมีการระบายความร้อนด้วย Vapor Chamber ขนาด สี่สิบ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ตารางเมตรนะครับ ช่วยให้การถ่ายเทความร้อนของตัวเครื่องเนี่ยรวดเร็ว รวมทั้งยังมีในเรื่องของโหมด จี ที สามจุดศูนย์ นะครับ ช่วยรีดประสิทธิภาพการทำงานได้สูงตอบโจทย์ต่อเหล่าเกมเมอร์แบบจัดเต็มพิกัดเลยทีเดียว ด้านการถ่ายภาพครับ ตัวนี้มีกล้องหลัง สาม ตัว เอ ไอ Triple Camera โดยกล้องเลนส์หลักนะครับ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซนเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก ครับ ด้วยเทคโนโลยีโฟกัสหลายตำแหน่งครับ ที่เรียกว่า All Pixel Omnidirectional พี ดี เอ เอฟ ทางด้านของ realme GT Neo สาม ที อันนี้อีกรุ่นหนึ่งแล้วนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความแรงไม่แพ้กัน ด้วยชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ห้า จี ทำงานควบคู่กับ RAM แปด กิก Dynamic RAM Expansion RAM ให้เพิ่มอีก ห้า กิก แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ การชาร์จแบบ Super Discharge แปดสิบ วัตต์นะครับ สามารถใช้แบตเตอรี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ สิบสอง นาทีเท่านั้น ในเบื้องต้นนะครับ หน้าจอแสดงผลเลือกมาเป็น AMOLED Display ครับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมกับการแสดงขอบเขตสี ดี ซี ไอ พี สาม ครอบคลุม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึงการแสดงผลมาตรฐาน เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วย การถ่ายภาพนะครับ กล้องหลังมี สาม ตัว เอ ไอ Triple Camera แบ่งออกเป็นกล้องเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้าน Macro สอง และกล้องเซลฟี่ สิบหก ล้านพิกเซลครับ Realme GT Neo สาม เปิดราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มีให้เลือกเพียงรุ่นเดียวก็คือ RAM แปด กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก ครับ พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้ที่สั่งจองผ่าน Lazada เฉพาะวันที่ เก้า มิถุนายนนะครับ สามารถซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมกับรองรับ Realme Buds นะครับ คิว สอง เอส จำนวน หนึ่งร้อย ออเดอร์แรกด้วย ที่สามารถที่จะได้รับของแถมนะครับ มาที่จะไปดูตามตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนเป็นต้นไป โดยผู้ที่สั่งซื้อตามตัวแทนจำหน่ายเนี่ยก็ได้รับฟรี Realme เอ็ม หนึ่ง Sonic Electric นะครับ Boost Buds นะ ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่แถมไว้ให้นะครับ ส่วน Realme GT Neo สาม ที เนี่ยจะมีให้เลือกเพียงรุ่นเดียวครับ แรม แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เปิดราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ เมื่อซื้อผ่าน Lazada ในช่วงวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับ ซื้อได้ราคาพิเศษเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น พร้อมกับฟรี Realme Buds คิว สอง เอส สำหรับ สองร้อย ออเดอร์แรกครับ ใครสนใจก็สามารถไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะครับ Huawei เปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน Huawei Enjoy ห้าสิบ เน้นราคาประหยัดเข้าถึงได้ง่าย ชูจุดเด่นเรื่องแบตเตอรี่ที่ใหญ่ หน้าจอใหญ่นะครับ แล้วก็ให้รอมขนาดใหญ่ด้วยในราคาเริ่มต้น หกพันหกร้อย บาทนะครับ ตัวเครื่องของ Huawei Enjoy ห้าสิบ เนี่ย จะมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ากรัมครับ มาพร้อมกับจอภาพ ที เอฟ ที แอล ซี ดี ขนาด หกจุดเจ็ดห้า นิ้ว เอส ดี Plus แสดงผล สิบหกจุดเจ็ด ล้านสี มีอัตราส่วน ยี่สิบต่อเก้า ด้านของการใช้งานวัสดุคล้ายกระจกนะครับ หรือว่าหยกด้วย ด้านของชิปเซ็ต Huawei Enjoy ห้าสิบ ใช้ชิปเซ็ตเป็น Octa-core ความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ถึงแม้ว่าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ Huawei ไม่ได้ระบุนะครับว่าชิปเซ็ตที่ใช้นั้นเป็นรุ่นไหน แต่หลายสื่อเนี่ยพูดถึงว่าจะเป็น Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอ รุ่นเก่า พร้อมกับ RAM แปด กิก และ ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก นอกจากนี้นะครับยังมีการรองรับการเชื่อมต่อเครือข่าย สี่ จี แอล ที อี ด้วย Wi-Fi แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง จี พี เอส และช่องหูฟัง สามจุดห้า มิล จุดเด่นหลักๆของ Huawei Enjoy ห้าสิบ ก็คือแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์ที่ทางแบรนด์เนี่ยเคลมว่าสามารถที่จะ standby ได้ยาวนานถึง หนึ่ง อาทิตย์นะครับต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ดูหนังติดต่อกันถึง สาม ชั่วโมง ชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยเพียงแค่ สิบ นาทีก็สามารถที่จะใช้งานต่อเนื่องได้แล้ว ด้วยกำลังการชาร์จ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ด้วย Huawei Enjoy ห้าสิบ พร้อมกับกล้องหลัง เอ ไอ เอ ไอ Camera ถึง สอง ตัวครับ เลนส์หลัก สิบสาม ล้านพิกเซล เลนส์ต่อมา สอง ล้านพิกเซลครับ เป็นกล้อง macro ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล พร้อมกับโหมด Beauty Huawei Enjoy ห้าสิบ มี สาม สีครับ ได้แก่สีน้ำเงิน สีขาว สีดำ ในขณะที่มีการเปิดให้สั่งจองผ่านร้านค้าออนไลน์ในต่างประเทศหรือประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จนถึงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนเลย โดยจะมีถึง สาม รุ่นที่วางจำหน่ายครับ ได้แก่เริ่มต้น แรม หก กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า หยวนหรือประมาณ หกพันหกร้อย บาทครับ ทั้งนี้ Huawei Enjoy ห้าสิบ ได้มีการเปิดตัวในประเทศไทยในชื่อว่า Huawei Nova วาย เจ็ดสิบ แรม หก กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แต่จะมีการอัปเกรดเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยถึง สาม ตัวด้วยกันนะครับ ที่ใช้เป็นกล้อง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล Ultra Wide ห้า แล้วก็ Depth Sensor สอง ล้านพิกเซล ในราคาเพียง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น และเริ่มวางจำหน่ายเป็นทางการในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ครับ เพราะนั้นสำหรับใครที่อยากได้มือถือรุ่นนี้นะครับ Huawei Enjoy ห้าสิบ เนี่ยก็เตรียมตัวซื้อ Huawei Nova วาย เจ็ดสิบ ได้เลยนะครับ เป็นรุ่นที่วางขายในประเทศไทย
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย